สวัสดีตอนเช้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคน อ้ายสิไปตลาดได้มื้อนี่ สิได้ไปตลาด ฮะ บ่ รถมอไซค์อ้ายแหม กระบะบักลาวไปโลด <coughs> อ้ายเติมน้ำมันแล้วเมื่อวานนี่ เอาไปโลด โอ้ เออ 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 มื้ออื่นเดี๋ยวอ้ายสิไปเป็นหมู่ดอก ว่าน่ะ โอ้ เลี้ยงดีเว้ย ไก่แม่นี่ ไก่แม่นี่เลี้ยงลูกดีดี เจน เจน เพิ่นน่ะ ญาติกัน เพิ่นน่ะ ญาติกันกิน นี่ก็หญ้า หญ้าหวาน หญ้าโอลีฟ หญ้าขน หญ้ากินนี่ เนเปีย มีเบิด เกี่ยวหญ้า ซูมบักม่วงให้พี่น้องเบิ่งก่อนพุ้น ปิดไปบางส่วนแล้วจ้านี่ เอาไปบ่มให้มันสุก คันบ่ปิดไปบ่มมันก็เน่าอยู่เทิงต้น อันนี้ก็ลูกไก่โจน ลูกไก่โจนได้เก้าโต ป๊าด ได้เก้าโต เลขออก 19 ไข่มีเก้าหน่วย ออกเก้าโต เลขออก 19 อ้าว คลิปนี้ก็สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง มักก็กดไลค์ บ่มักก็กดผ่าน อย่าเจ็บอย่าจน ให้มีแต่ร่ำแต่รวยเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า